สวัสดีครับผมเปรมวรุษนะครับผม
ไม่ได้เจอกันนานมาก
นานจริงครับเพราะว่าด้วยโควิดด้วยเนาะ <laughs> ไม่ได้มาสัมภาษณ์แบบนี้นานมากครับผม
ที่ผ่านมาไปทำอะไรมาบ้างก่อนที่เราจะมาเจอกันวันนี้เนี่ย
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมครับผมก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็มีไปเรียนเวิร์กช็อปเรื่องการแสดงมากขึ้นครับอย่างตอนปีนี้ ผมก็ รับซีรีส์ประมาณ2-3เรื่องแล้วตอนนี้ก็มีทั้งเชือกป่าน มี 12% แล้วก็อีกหลายเรื่องเลยตอนนี้ยังไม่สามารถพูดได้ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเองในเรื่องการแสดงด้วยครับผม
เข้าเรื่องเลยดีกว่ารอคอยนานมากเชือกป่าน
ครับ ครับผม
เมื่อกี้เห็นแบบว่า teaser ทำไมดราม่าหนักขนาดนั้น
จริงๆแล้ว หลายๆคนคงรู้แหละแฟนนิยายหลายๆคน คิดว่าเชือกป่านเนี่ยไม่ใช่ซีรีส์ดราม่าอย่างพี่แกะเองก็บอกแล้วว่าเชือกป่านไม่ใช่ซีรีส์ดราม่านะอะไรเงี้ยแต่พอวันนั้น วันไปถ่าย pilot ใช่ไหมฮะ คือพี่นิวผู้กำกับครับผมเดินมาหาผมแล้วบอกว่าเอ้ยซีนเนี้ยปล่อยให้ตัวละครแบบรู้สึกไปเลยนะถ้ารู้สึกอะไรก็จับอันนั้นไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วตอนเล่นอยู่ก็เลยรู้สึกแบบนั้นมันก็เลยดูแบบเป็นดราม่าอะไรอย่างงี้จริงๆมันไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นแต่แค่ปล่อยไปตามตัวละครครับผมด้วยภาพด้วยอะไรด้วย
feeling ออกมา
ใช่ครับผมมันอึดอัดฮะ
จากที่แบบเราคาดหวังเหมือนว่าแบบเฮ้ย น้องทีมนี่คือแบบสนุกสนาน
ครับผม
เฮฮาอะไรเงี้ยมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติม
อ่า อ่า จริงๆก็เป็นอย่างนั้นครับผมคือ หลายๆคนที่เห็นตัว teaser ที่มันดราม่าก็คือผมจะ บอกถึงว่า ในเชือกป่านเนี่ยผมก็จะทำให้เห็นมิติของตัวละครของทีมมากขึ้นไม่ใช่แค่ happy อย่างเดียวมีทั้งเรื่องเศร้ามีทั้งเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้เห็นหลากหลายมุมมองมากขึ้นครับ ใช่แล้ว
แล้วนอกจากแบบในเรื่องบทแล้วอ่ะเออยังแบบว่ามีเรายังเป็นนักว่ายน้ำมีฟิตหุ่นอะไรยังไงก่อนถามต้องถาม
ครับผม <chuckles> อ่า ก่อนเกริ่นก่อนเลยก่อนหน้านี้คือก็เคยบอกทุกคนไปแล้วว่าเชือกป่านเนี่ยจะถ่ายแล้วแต่ด้วยสถานการณ์โควิด ช่วงนั้นผมก็ฟิตเนสรออะไรละ แต่โควิดเราก็ไม่สามารถถ่ายได้ก็เลยแบบเลื่อนมาเรื่อยๆจนแบบ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยจนตอนนี้ก็กลับมาออกเหมือนเดิมแล้วครับผมใช่ด้วยความที่ทีมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยแหละ <laughs> เราก็ต้องแบบเอ้ยมีกล้ามมีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยตัวใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลา ในการฟิตหุ่นครับผม
แต่ด้วยความที่แบบว่าเหมือนเราห่างจากเรื่องแรกเนาะเรื่องแรกเนี่ยประมาณเกือบเกือบ3
ครับผม
ปี
เกือบๆ3 ปีครับ
ถูกไหมแต่ว่า character เรามันต้องไปเป็นเหมือนช่วงนั้นก็คือยังต้องแบบเด็กอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
เออมันมีปัญหาอะไรไหมคะเป
เพราะจริงๆก็มีนะครับผมตั้งแต่ถ่ายมินิเชือกป่านไปแล้วคือ ด้วยความที่มันนานแหละคือเราก็จำ character ของตัวละครไม่ได้เท่าไหร่แต่พอไปเข้าซีนจริงปรับจูนกับพี่บุญมากขึ้น เราก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอ๋อตัวละครนี้มันเป็นแบบนี้มันเคยยิ้มแบบนี้มันเคยกินแบบนี้มันเคยมีวิธีการพูดแบบเนี้ย ทำให้เราแบบรื้อฟื้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้ววันถ่าย pilot เห็นแค่พี่บุ๋นใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็เห็นลายสักรอยสักผมก็โอเคมันคือตัวนี้จำได้ฮะใช่
กลับไปสู่ตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับผม
เออแล้วกับพี่บุญเป็นยังไงบ้างจริงๆเขาโอ้โหงุ้งงิ้งมีอะไร ด้วยกันตลอดเวลา
ครับผมก็ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยครับเพราะว่าด้วยความที่ทำงานด้วยกันเกือบทุกวันเกือบทุกครั้งอะไรเงี้ยก็จะเจอกัน บ่อยบ่อยมากๆเลยช่วงนี้ครับถ่ายซีรีส์ด้วยรับงานนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมครับผม <chuckles> เหมือนเดิม
แล้วด้วยความที่แบบยศนี่ใกล้วันเกิด
ครับผม
เออ มีแบบว่ากระซิบอะไรบอกหรือเปล่าอยากได้อะไรหรือเปล่า
อ๋อ จริงๆ อ๋ออยากได้อะไรเหรอครับจริงๆก็ไม่อยากได้อะไรครับผมแค่แบบ ขอให้ผมเองมีความสุขแล้วก็คนรอบตัวคนที่รักผมมีความสุขก็พอแล้วครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันเกิดปีที่แล้วเนี่ยผมจัดแฟนมีตไปใช่ไหม มีแฟนคลับหลายคนเลยถามผมว่าน้องเปรมปีนี้ไม่จัดเหรอก็ ขอบอกตรงๆครับปีนี้ไม่ได้จัดเป็นการไป เอาเงินบริจาค เอาเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยมาสร้างโรงเรียนครับผม
ก็คือเป็นแฟนแบบว่า donate มาเพื่อที่ทำกิจกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเป็น
อ่าอันนี้ปีนี้ไปทำกิจกรรมยังไงที่ไหนคะเป
ทำเป็นการสร้างห้องสมุดครับผมอยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
สร้างตึกเรียน
สร้างตึกเรียน
ใช่โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรอะ
ที่ต่างจังหวัด
แต่รู้
เป็นโรงเรียนที่จังหวัดลพบุรี
ใช่ไหมคะ
เป็นโรงเรียนที่จังหวัดลพบุรีครับผมโปรเจกต์นี้ชื่อว่าMany Smile Behind Prem ครับผม ใช่จริงๆอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของทางบ้านแฟนคลับที่ผมคิดมาเขาก็เนี่ยถ้า donate ยอดเท่านี้อะไรอันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ จะมีอีก30คนที่ได้ไปร่วมส่งมอบตึกเรียน
ก็คือไปกับเปรมเลย
ที่โรงเรียนเอง ใช่ครับผม
โอ้เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับอะไรเราแบบว่าคืนสู่สังคมหมายถึงแบบแบ่งปันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็
รู้สึกยังไงที่แบบมีกิจกรรมดีๆแบบนี้บ้าง
โอ้ดีใจครับผมจริงๆก็พูดคำเดิมครับต้องยกความดีความชอบให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยที่เขาคิดไอเดียอะไรแบบนี้มาแล้วก็ พร้อมสนับสนุนผมในทุกๆเรื่องเลยครับผมก็ต้องยกความดีความชอบให้พี่แฟนคลับครับ
แล้วอย่างนี้นี่แบบเราจะคิดถึงเวทีไหมด้วยความที่เราก็แบบว่า
อา
อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
โอ้โฮก็คิดถึงคิดถึงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับใช่แต่ว่า คือผมก็คิดแล้วแหละว่า ปีนี้ถ้าผมจัดคอนเสิร์ตใช่ไหมคือ เขาเรียกว่าอะไร passion
อ่า
passion ในการ performance ในการหาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูเนี่ย มันยังมีไม่มากพอ
อืม
ผมไม่อยากให้เขามาเสีย บัตรมาดูผมแล้วทำอะไรเหมือนเดิมๆเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ย งั้นปีนี้ยังไม่จัดเป็นแฟนมีตแล้วกันเป็นการไปสร้างโรงเรียนดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
แล้วนอกจากนี้มีแบบโปรเจกต์อื่นๆอีกไหมเช่นแบบเอ้ยเขาก็ยังทำเหมือนอะไรนะ
อะไรนะ
ป้ายอะไรพวกนี้ให้เหมือนคาเฟ่อะไรพวกนี้ไหมคะ
อ๋อปีนี้ก็ ปีนี้ไม่ขึ้นป้ายอะไรเลยครับผมเอาเงินไปลงที่สร้างตึกอย่างเดียวเลยครับผมแล้ว
อ่าเราก็ส่งมอบให้สังคม
ใช่ครับผมแล้วก็
ใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณนี้ครับใช่ๆ
แล้วแบบว่าอยากให้แบบว่าเป็นของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ปีนี้เหรอครับ
ใช่
จริงๆก็ <chuckles> แค่คนรอบตัวผมมีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับแค่นี้ไม่ได้ต้องการอะไรครับมันก็เหมือนกับ ทุกๆปีที่ผ่านมาแหละเราไม่ได้หวังอะไรแล้วเออแค่เรามีความสุขก็พอแล้วครับ
จริงๆเราเหมือนกับเราเห็นทาง Hello Asian เนาะเห็นน้องเปรมมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนนี้เราโตขึ้นแค่ไหนคะเปรม
อาใช่ครับ โอ้โตขึ้นระดับหนึ่งเลยครับผมถึงแม้ว่าการกระทำผมจะดูเป็นแบบ เด็กหน่อยนะจะดูแบบเฮ้ยเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นครับผมในเรื่องของความคิด เรื่องวิธีการจัดการอะไรอย่างเงี้ยเราได้เรียนรู้จากการทำงานที่มากขึ้นใช่ครับผมก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
แล้วแก้มยังอยู่หรือเปล่าแก้ม
กลับมาแล้วครับผม <chuckles> เนี่ยอันนี้แมสปิดแก้มอยู่ครับ
เดี๋ยวเราแอบถ่ายรูปไปดูละกันโอเค
ได้ครับผม
อ่านอกจากตัวแบบว่าที่เราแบบโตขึ้นมาอย่างนี้แล้วอะแฟนคลับเราก็โตขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับผมก็
มีคนแบบว่าติดตามต่อให้แบบว่ารอเชือกป่านยังไงคนก็ยังติดตามมากยิ่งขึ้น
อา ครับผมก็ จริงๆ <chuckles> มันก็โตขึ้นแหละครับแต่ว่าก็มีหลายๆคนที่เขาแบบก็ออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอะเข้าใจ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการที่ผมยืนอยู่จุดๆนี้มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่าเรามีขึ้นเราก็ต้องมีลงใช่แต่ว่าผมผมไม่ ผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ย moment ที่เขาเคย support เราอย่างเงี้ย มันจริง มันจริงใช่แล้วผมก็เลยไม่ได้คิดเสียใจอะไรกับการที่เขาจะ ไม่อยู่แล้วหรือไม่ได้ติดตามกันแล้วแต่ที่ผ่านมาตอนที่เขาติดตามผมอะมันคือเรื่องจริงมันคือความรักที่ ตอนนั้นเขาให้ผมจริงๆแค่นี้ผมก็มันก็เติมเต็มผมนะครับ
แต่ยังไงตอนนี้คือแบบแฟนคลับเราก็โตขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับก็โตขึ้นมาก
โตขึ้นเรื่อย
ครับผมก็อยากให้โตไปเรื่อยๆไปด้วยกันครับผม
ๆอ่า เดี๋ยว บอกให้ฝากเลยค่ะให้แฟนๆฝากติดตามทั้งตัวเปรมเองแล้วก็ซีรีส์ทั้งสองเรื่อง
ครับผมก็ตอนนี้ผมเองปีนี้เนาะมีซีรีส์เชือกป่านครับผมแล้วก็มีซีรีส์ 12% ด้วยยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมไหนๆก็รอมาขนาดนี้แล้วก็ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับผม
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึง
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่าในซีรีส์อ่ะเราเป็นแบบว่านักว่ายน้ำแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เราจะได้เห็นเล่นดนตรีด้วย เราจะมีเรื่องตรงนี้เยอะไหมคะเล่นกีตาร์อะไร
เล่นดน อ๋อมีครับจริงๆดนตรีก็ฝึกเรื่อยๆครับคือพี่แฟนคลับ ซื้อกีตาร์อะไรมาให้ผมเต็มเลยครับผมก็ เอามาเล่นอะไรฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเชื่อว่าผมทำงานสายเนี้ยผมมันก็มีความคล้องจองกับการเล่นดนตรีอยู่แล้วแล้วเดิมทีผมก็ ชอบดีดกีตาร์อะไรอยู่แล้วครับผมอืม
จริงๆเข้าใจอยู่ว่าคือแบบน่าจะเจอพี่บุญบ่อยๆแต่ว่า
อา
ฝากถึงพี่บุญดีกว่า
ครับผมก็ ฝากถึงพี่บุญเนาะปีนี้ก็เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ หนักสำหรับเราทั้งคู่ทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของ การทำนู่นทำนี่มันจะหนักหนาสาหัสขึ้นมันจะมีอะไรที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าแบกรับมากขึ้นก็อยากให้สู้ไปด้วยกันครับผมผมก็จะคอยให้กำลังใจพี่บุญอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ทิ้งไปไหนครับผม
แล้วทีมคิดถึงภา ไหมเนี่ย
อะไรโอ้พามคิดถึงครับผมคิดถึงก็มีแวะไปแซวบ้างอะไรคิดถึงพามอะไรเงี้ย
เขาพามบอกว่าฝากคิดถึงทีมด้วย
อ๋อจริงเหรอครับผม <laughs> หวังว่าจะได้เจอกันเร็วนี้ครับผมทางฟุกเองก็ช่วงนี้งานเยอะก็คิดถึงครับคิดถึงพี่โอมคิดถึงพี่ก้าวด้วยคิดถึงทุกคนครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ